ประเทศไทยของเราเนี่ยกำลังได้ใจเลยนะครับ ล่าสุดเนี่ย EEC ดูเหมือนจะผลตอบรับดีเกินคาดนะฮะ ดึงดูดเม็ดเงิน ดึงดูดการลงทุนด้านอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า อี วี รวมถึงภาคท่องเที่ยวก็ยังมีแรง demand เข้ามาด้วยนะครับ แต่ไทยเราเนี่ยไม่จบเท่านั้นฮะ เร่งพัฒนาระยองเนี่ยกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวแบบของคนรวยอีกด้วย เกิดอะไรขึ้น EEC ดูเหมือนจะเป็นไปได้มากกว่าที่เราคิดซะแล้ว เดี๋ยวคิดจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมฮะผมเป็นนักลงทุนและก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณครับ คุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกันครับ ในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของประเทศไทยของเรานะครับ แล้วก็ภาคตะวันออกของประเทศเช่น EEC ครับ หลายคนคงทราบกันอยู่แล้วนะครับว่า EEC เนี่ยเปรียบเสมือนความหวังของประเทศไทยเลยนะครับที่จะหา S-curve ใหม่ๆ ที่จะหาเม็ดเงินลงทุนหรือการเติบโตระลอกใหม่นะครับก็ต้องยอมรับว่าที่ไทยเราเติบโตได้ดีทุกวันนี้เนี่ยก็มาจากทางภาคตะวันออก Eastern Seaboard นะฮะที่เปลี่ยนประเทศไทยจากประเทศเกษตรกรรมนะครับกลายเป็นประเทศอุตสาหกรรมการส่งออกของเราก็เติบโตมากยิ่งขึ้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นนะครับที่ทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยพึ่งพาเกษตรกรรมน้อยมากเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับซึ่งโครงการ EEC เนี่ยค่อนข้างใหญ่มากนะครับมีงบประมาณกว่า หกแสนห้าหมื่น ล้านครอบคลุมไปถึงรถไฟความเร็วสูงสามสนามบินท่าเรือสนามบินอู่ตะเภาท่าเรือมาบตาพุดและมีแผนจะยกระดับท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยติดอันดับ top สิบ ของโลกด้วยนะครับอีกทั้งนโยบายของทางภาครัฐเนี่ยยังเอื้อต่อ EEC อย่างสูงมากด้วยนะครับ เช่นเปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติ สามารถซื้อที่ดินใน EEC ได้บวกถึงนะครับในการดึงดูดชาวต่างชาติเนี่ยที่มีศักยภาพมีรายได้สูงหรือเป็นคนเกษียณเนี่ยเข้ามาที่ประเทศอีกด้วยครับ ต้องบอกว่าด้วยโครงสร้างพื้นฐานที่พัฒนานะครับรวมกับนโยบายทางทางภาครัฐเนี่ยก็เรียกว่าเป็นที่เตะตานะจากนักลงทุนต่างชาติได้อย่างดีเลยนะครับที่ล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่า บี วาย ดี รถยนต์ไฟฟ้าค่ายจีนที่อันดับ top ๆของโลกเนี่ยนะฮะก็ซื้อที่ดินจาก ดับเบิลยู เอช เอ กว่า หกร้อย ไร่นะครับในการตั้งโรงงานผลิตครับอีกทั้งนะครับตัวเลขการลงทุนเนี่ยเม็ดเงินจากชาวต่างชาติลงทุนในไทยสะสม แปด เดือนล่าสุดเนี่ยแตะไปถึง แปดจุดสาม หมื่นล้านนะครับพุ่งแรงถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยชาติที่เป็นผู้นำในการลงทุนสูงสุดก็ได้แก่ญี่ปุ่นจีนและก็สิงคโปร์ครับดังนั้นเนี่ยในฝั่งของ ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยที่เป็นผู้ให้บริการเกี่ยวกับการทำโกดังนะครับได้มีการปั้นนิคมระยอง สามสิบหก คลัสเตอร์ลงทุนใน อี วี ด้วยครับมันแสดงเห็นว่าตัวเลขเนี่ยสอดคล้องกันนะครับเนื่องคือตัวเลขการลงทุนก็เข้ามาตัวเลขการขายก็มีมากขึ้นนะครับรวมถึงผู้ที่ให้บริการเรื่องของการทำโรงงานโกดังเนี่ยนะครับก็พัฒนาพื้นที่ปั้นนิคมเพิ่มขึ้นด้วยเพื่อจะรองรับ demand ของนักลงทุนที่จะเข้ามาในอนาคตนะครับซึ่งในฝั่งของอุตสาหกรรมเนี่ยหลายคนเคยเห็นภาพแล้วแหละว่าเฮ้ยมันเริ่มการเติบโตที่ดีนะมันเริ่มแข่งขันกับชาวบ้านแข่งขันกับต่างชาติได้นะครับรวมถึงเนี่ยนะฮะมันก็แบบมีโครงสร้างพื้นฐานที่เรียกว่าเฮ้ยต่อให้ค่าแรงเราจะแพงเนี่ยแต่ก็ยังดึงดูดชาวต่างชาติด้วยสิ่งที่เราเนี่ยมีได้นะครับแต่ EEC เนี่ยไม่ใช่มีเพียงแค่อุตสาหกรรมอย่างเดียวยังรวมถึงการท่องเที่ยวด้วยหนึ่งในเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญก็คือทางพัทยานะหลายคนเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยตัว Sony Picture นะก็เป็นค่ายดังของโลกเลยนะครับเข้ามาลงทุนสร้าง theme park แห่งแรกในพัทยานะครับลงทุนเป็นพันล้านเลยครับอันนี้ก็เป็นการตอกย้ำว่าพัทยาเนี่ยจะกลายเป็น destination นะครับแล้วก็มีแม่เหล็กระดับโลกเข้ามาทำที่นี่อีกด้วยครับแต่ตัวเมืองพัทยาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขาก็ดังเขาก็ใหญ่เขาก็เจ๋งมาอย่างช้านานแล้วนะครับ แต่ว่า EEC เนี่ยจะมีแค่พัทยาอย่างเดียวที่เป็นเชิงท่องเที่ยวอาจจะดูน้อยเกินไปครับ ซึ่งทางทททเนี่ยนะครับก็จ่อยกระดับเมืองระยองนะสู่ Luxury Destination นะครับหรือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวสำหรับคนรวยๆฮะสิ่งน่าสนใจคือว่าทททเนี่ยนะครับก็ยังรับลูกด้วยนะเรื่องของการท่องเที่ยวใน EEC มันแสดงให้เห็นว่านโยบายของทางภาครัฐเนี่ยนะครับค่อนข้างมีการเชื่อมโยงกันเป็นธีมเดียวกันนะครับคือทุกคนเนี่ยมุ่งสู่ EEC เลยครับในฝั่งของระยองเนี่ยหลายคนก็จะนึกภาพไม่ค่อยออกว่าจะเป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างไร เพราะเราอาจจะติดภาพพัทยาภูเก็ตหัวหิน เชียงใหม่อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ต้องบอกว่าระยองเนี่ยนะครับทำตัวเลขการท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากในปีหลายๆปีที่ผ่านมาแล้วเขาก็เนี่ยก็ติดอันดับ top สิบ ของประเทศไทยด้วยนะครับและซึ่งตอนเกิดโควิดเนี่ยนะครับระยองเนี่ยก็สามารถที่จะนำนักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยมาเที่ยวได้ค่อนข้างเยอะเรียกว่าแซงจังหวัดอื่นๆไปเยอะเลยครับโดยในปี หกสิบสองเนี่ยเดือนมกราถึงเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับก็ทำได้เข้าระยองกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทเลยครับหากพูดถึงภาพรวมของจังหวัดระยองเนี่ยนะครับต้องบอกว่าตัวเลขน่าสนใจอย่างมากนะฮะระยองเนี่ยเป็นจังหวัดที่เก็บภาษีได้อันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับก็คือรายงานบอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาษีที่เก็บได้ทั้งประเทศเนี่ยเป็นของระยองครับในปี หกสิบ เนี่ยนะฮะจำนวนเงินที่เก็บได้เนี่ยกว่า แปดหมื่น ล้านบาทครับและที่สำคัญนะครับตัวเลข จี ดี พี ต่อหัวหรือว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมของจังหวัดต่อหัวเนี่ยระยองทำได้มากกว่ากรุงเทพถึง สอง เท่านะครับซึ่งตัวเลขส่วนใหญ่เนี่ยมาจากในภาคของอุตสาหกรรมนะครับแล้วในระยองเองยังมีเม็ดเงินมาลงทุนสูงที่สุดในทุกจังหวัดในประเทศไทยอีกด้วยดังนั้นถ้าหากมองคร่าวๆเนี่ยคือระยองเนี่ยก็เป็นแหล่งนิคมอุตสาหกรรมที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้วรายได้สูงอยู่แล้วเม็ดเงินเข้ามามากมายมีคนทำงานที่มีรายได้สูงก็เข้ามาอยู่ที่นี่และถ้าเราจะทำระยองให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มากขึ้นเนี่ยนะครับอาจจะดึงดูดเม็ดเงินที่เขาวนเวียนกันอยู่แล้วเนี่ยมาท่องเที่ยวตรงนี้ก็เป็นไปได้ครับซึ่งระยองเนี่ยก็เป็นพื้นที่ทะเลด้วยนะหลายคนก็รู้จักอยู่แล้วนะครับและท่าทางเมืองท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังค่อนข้างสดใหม่นะสดใหม่กว่าแบบทางพัทยาที่แบบว่าเออเปิดมาหลายปีแล้วอาจจะช้ำไปบ้างแล้วครับอีกทั้งนะครับท่าอากาศยานนานาชาติอุตภเปาเนี่ยก็อยู่ในบริเวณระยองอีกด้วยนะฮะอยู่ตรงนี้เลยครับหรือพูดอีกนัยหนึ่งคือระยองเนี่ยนะครับมีสนามบินเป็นของตัวเองเลยนะฮะการเดินทางจากต่างชาติเข้ามาเนี่ยที่ค่อนข้างทำได้ง่ายครับถ้าจะปั้นเป็น destination อันใหม่เลยนะมีความ luxury นะพื้นที่ธรรมชาติค่อนข้างดีเนี่ยนะครับจึงดูดคนรวยๆเนี่ยเฮ้ยอาจจะทำได้ง่ายครับถึงแม้ปัจจุบันเนี่ยนักท่องเที่ยวจะเป็นชาวไทยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับแต่ว่าถ้าเปิดตลาดต่างชาติล่ะอาจจะบูมขึ้นมามากกว่านี้ก็ได้ในฝั่งของการท่องเที่ยวเนี่ยครับมีการทุ่มเงินกว่า สี่จุดห้า พันล้านทำถนนเลียบทะเลหนุนเศรษฐกิจท่องเที่ยวที่ระยองอีกด้วยนะครับมีชื่อว่าถนนเฉลิมบุรพาชลทิศนะฮะซึ่งเฟสนี้เป็นเฟสที่สองแล้วครับหากดูจากจุดเริ่มต้นจะเห็นภาพว่ามันเริ่มจากสนามบินอู่ตะเภานะครับแล้วก็เดินทางเลียบทะเลมาเลยฮะหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันทำถนนรอบทะเลเนี่ยแล้วมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรยังไงนะครับก็ต้องมองเห็นภาพแบบนี้ว่าเหมือนกับพัทยาอะไรพวกนี้นะครับเวลาที่เขาทำถนนเนี่ยก็ต้องทำเลียบชายหาดลงไปเนาะจะได้กระตุ้นให้เกิดโรงแรมธุรกิจในบริเวณชายหาดครับให้นึกซะว่าเส้นถนนเนี่ยเปรียบเสมือนเหมือนเป็นโครงสร้างพื้นฐานนะครับและให้คนมาทำโรงแรมพัฒนาอสังหาริมทรัพย์โดยรอบพอมีโรงแรมพอมีสวิตมีการท่องเที่ยวมีการบริการเข้ามาเนี่ยรวมถึงมีโครงการทางภาครัฐที่เป็นเชิงท่องเที่ยวนี่นะครับก็อาจจะทำให้เป็นฮับการท่องเที่ยวในแต่ละโหนดแต่ละจุดๆในบริเวณแต่ละกมของถนนได้ครับซึ่งต้องบอกเลยว่าถนนนี้ไม่ใช่ถนนกิ๊กก๊อกนะฮะสวยใช่เล่นนะครับมีทางเดินเลียบหาดอะไรเงี้ยค่อนข้างดีเลยครับมีสวนธนาการมีที่ท่องเที่ยวสำหรับเด็กด้วย ซึ่งลงทุนหลักพันล้านแต่ผมเชื่อว่าอสังหาบริเวณนี้นะครับโดยรอบเนี่ยนะราคาขึ้นเกินพันล้านแน่นอนนะครับน่าจะหลายหมื่นล้านเลยครับยังไงโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยนะครับคุ้มค่าอยู่แล้วนะฮะต่อให้ต้องลงทุนเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านก็ตามถ้าทำให้ที่ดินที่แบบว่าไม่เคยทำประโยชน์ได้เนี่ยนะครับกลับมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นดึงเม็ดเงินชาวต่างชาติมาลงทุนนะครับหรือว่าดึงชาวต่างชาติมาท่องเที่ยวเนี่ยและเป็น luxury เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจตรงที่ว่าไทยเราเนี่ยจะมี luxury อยู่ไม่กี่ที่นะครับหนึ่งนั้นคือทางภูเก็ตเนาะที่แบบว่าค่าโรงแรมเนี่ยสูงมากเป็นหลักหมื่นก็มีระยองเองเนี่ยยังชื่อชั้นไม่เท่านะครับแต่ถ้าใช้พลังภายในผลักดันหรือเป็นธีมของประเทศก็ไม่แน่ว่าอาจจะเกิดสิ่งนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะขนาดทางแบรนด์หรูๆระดับโลกเนี่ยก็ยังมาเปิดที่เมืองไทยที่พัทยาได้เลยนะครับอาจจะใช้พลังดึงมาได้นะงั้นก็ดีใจกับคนระยองดีใจกับคนภาคตะวันออก EEC บ้านเราด้วยนะครับก็หวังว่าโครงการนี้เนี่ย EEC นี้จะทำให้ประเทศไทยของเราหรือคนไทยทั่วคนเนี่ยนะครับมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณที่คนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live นะฮะขอหนึ่งวิธีนะกดติดตามช่องนี้ให้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยนะถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกันนะครับมาสู่คลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างในคลิปนี้พูดถึงทาง EEC นะครับที่ทางรัฐบาลของประเทศไทยเนี่ยทำการอัดฉีดนโยบายนะกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านตัว EEC ตรงนี้นะครับก็ดูเหมือนจะมีกระแสตอบรับจากชาวต่างชาติค่อนข้างดีมีเม็ดเงินลงทุนเนี่ยที่ว่าสูงกว่าปีที่แล้วกว่า หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ มีแบรนด์รถไฟฟ้าจากจีนมาตั้งโรงงานที่ไทยด้วยโดยการซื้อที่ดินของ ดับเบิลยู เอช เอ ไปกว่า หกร้อย กว่าไร่นะครับซึ่ง EEC ส่วนใหญ่เนี่ยจะติดตาเรื่องของการโรงงานอุตสาหกรรมถูกไหมครับแต่จริงเนี่ยการท่องเที่ยวเอง EEC ก็ค่อนข้างเด่นเช่นเดียวกันยกตัวอย่างเช่นแถบพัทยานั่นเองนะครับก็ดึงดูดเม็ดเงินได้อย่างมหาศาลแต่ที่หนึ่งที่น่าจับตามองก็คือเรื่องของระยองครับระยองเนี่ยคนหลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับแต่ระยองเป็นเมืองที่ทำภาษีให้ไทยได้อันดับต้นๆของประเทศแถมมีตัว จี พี พี เนี่ยหรือว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมต่อหัวเนี่ยสูงกว่ากรุงเทพอีกด้วยเม็ดเงินลงทุนต่างชาตินี่ว่าสูงเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับดังนั้นเนี่ยคนรวยมาเยอะการลงทุนมาเยอะเนี่ยนะครับแต่ภาพยังเป็นอุตสาหกรรมอยู่นะฮะถ้าวันนี้เนี่ยจะชิปภาพเนี่ยเปลี่ยนเป็นการท่องเที่ยวบ้างล่ะอย่างในระยองเนี่ยก็มีพื้นที่ที่สวยงามอยู่แล้วนะฮะทางท่องเที่ยวไทยเนี่ยก็พยายามจะปั้นตัวระยองเนี่ยให้เป็น destination นะที่เป็น luxury เลยหรือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นเป้าหมายการเดินทางสำหรับคนรวยๆมีตังค์ครับเพราะนอกจากคนรวยอยู่ที่นี่เยอะแล้วเนี่ยเม็ดเงินการลงทุนก็มหาศาลชาวต่างชาติก็มาเพียบเนี่ยนะครับยังมีสนามบินของตัวเองด้วยนั่นคืออู่ตะเภานั่นเองที่จะมีการอัปเกรดเป็นหลายเฟสเลยรวมถึงนะครับมีการพัฒนาเรื่องของทางเลียบน้ำทะเลนะครับความยาวเนี่ยหลายกิโลนะครับมูลค่าเป็นหลักพันล้านเลยซึ่งไม่ใช่ทางถนนไก่กานะครับมันมีเรื่องของจุดท่องเที่ยวตามถนนด้วยมีที่คนเดินมีสันทนาการด้วยนะครับก็คาดว่าตรงนี้จะทำให้เกิดการเกิดเศรษฐกิจนะครับการเกิดท่องเที่ยวในบริเวณระยองได้เติบโตขึ้นครับเพราะว่าถนนเนี่ยนะครับมันก็คือเหมือนเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ทำให้ตัวโปรเจกต์สวิตบริการธุรกิจเนี่ยมาทำบริเวณโดยรอบมาทำ on top มันได้นะครับแต่ถ้าเป็นถนนติดทะเลด้วยแล้วเนี่ยนะครับโอ้โหมูลค่ามันเนี่ยหรือว่าแม่เหล็กในการดึงดูดเนี่ยมันจะเติบโตได้มากขึ้นด้วยดังนั้นเชื่อเลยว่าการตัดถนนผ่านหรือว่าเลียบชายหาดเนี่ยนะครับต้องสร้างมูลค่าที่นี้เติบโตมหาศาลจริงๆครับและถ้ามีโครงการจากภาครัฐมาลงด้วยเนี่ยพัฒนาไปพร้อมๆกันเนี่ยนะครับหรือว่าเป็นธีมของประเทศด้วยเนี่ยนะฮะอาจจะผลักดันระยองเนี่ยให้กับเติบโตได้ก้าวกระโดดในต่อจากนี้ก็ได้ซึ่งคาดว่า EEC จะทำให้คนไทยเนี่ยรวยขึ้นทั้งประเทศไปด้วยกันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะฟังจนจบนะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ